สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับ War 3 Observe ทุกวันศุกร์เวลา 20:30 น.กับท่านนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน นายทหารอากาศผู้ติดตามเกาะติดสถานการณ์ต่างประเทศโดยเฉพาะเรื่องราวของสงคราม มาอย่างยาวนานและวิเคราะห์ ใกล้เคียง กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ตลอดมา สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราจับตากันไปที่ เมืองราฟา ซึ่งอิสราเอลประกาศว่า จะโจมตีใหญ่ภาคพื้นดินในวันที่ 10 มีนาคม ซึ่งทางฝ่ายอาหรับนะครับ ทุกประเทศรวมทั้งกลุ่มขบวนการต่างๆก็พร้อมตั้งรับในการที่จะเผชิญหน้า กับอิสราเอลอย่างเต็มที่แต่ปรากฏว่า ไม่ได้เป็นไปตามคำประกาศ ซึ่ง สัปดาห์นี้ก็ต้องมาติดตาม ดูว่ามันเกิด สถานการณ์ที่เบี่ยงเบนไปอย่างไรและอีกประเด็นหนึ่งนะครับในสัปดาห์นี้ต้องคุยกันอย่างแน่นอนนั่นก็คือ เรื่องของสงครามนิวเคลียร์ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีความเคลื่อนไหวจากทางฝั่งสหรัฐแล้วนอกเหนือจากฝั่งรัสเซียที่ได้รายงานไปสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับท่านสนธิญาณครับ
ครับผม ก็มีเหตุผลอะไรครับที่ อิสราเอลเนี่ยนะครับ เลื่อน หรือ ไม่ได้โจมตีตามคำที่ประกาศไว้
คือจะว่าเลื่อนเนี่ยก็ไม่เชิงเลื่อนนะครับเพียงแต่อิสราเอลก็ย้ำว่า วันที่10เนี่ยต้องให้นักรบฮามาสนะครับปล่อยตัวประกันภายในวันที่10ถ้าไม่ปล่อยเนี่ยจะบุกเมืองราฟา
ครับ
นะครับก็ตอนนี้ก็ประกาศแล้วว่าจะบุกแล้วก็จะโจมตีทางภาคพื้นดินเนี่ยภายใน2 เดือนนะครับก็ย้ำยังย้ำอยู่นะฮะ
เหมือนเลื่อนมานะเลื่อนกำหนดมาอีก2 เดือนแบบนั้นแหละครับ
ครับก็อาจจะเป็นที่ว่าเจอศึกหลายด้านนะฮะเจอศึกหลายด้านแต่ก็ยังยืนยันว่าจะต้องนะครับว่าจะต้องบุกให้ได้นะครับเพื่อจะอ้างว่าเพื่อจะกำจัดนักรบฮามาสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
ครับ
แล้ว ฝ่าย อิสราเอลเนี่ยนะฮะเมื่อประกาศเลื่อนไปแบบนี้มันทำให้
ครับ
ปรากฏภาพไหมครับว่าไม่พร้อมหรือกำลังพ่ายแพ้หรือถอดใจ
คือถ้าว่าจะพ่ายแพ้หรือถอดใจเนี่ยผมคิดว่า คงก็อิสราเอลตอนนี้ก็ทุ่มหมดใช้คำว่าทุ่มหมดตัวด้านสงครามนะครับ
ครับ
ที่ผมใช้ทุ่มหมดตัวเพราะว่า สงครามตอนนี้ ขยายวงไปทั่วตะวันออกกลางแล้วนะครับแล้วมหาอำนาจก็กระโดดมาร่วมแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าการรบที่ฉนวนกาซาเนี่ยก็อาจจะเป็น ตัวจุดชนวนสงครามที่สำคัญมากของโลกเลยครับอันนี้ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับผม
คือ ก็ดังที่ผมเรียนมาหลายครั้งแล้วว่าอิสราเอลก็นึกไม่ถึงนะครับว่านักรบฮามาสเนี่ยจะมีแนวร่วมที่สำคัญมากแล้วก็อาวุธดีด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อิสราเอลคาดไม่ถึงนะครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มอะไรบ้างครับประเทศอะไรบ้างครับ
นี่นะครับ เช่นแบบนักรบกลุ่มต่างๆที่กำลังต่อกรกันทางนี้จะเป็นนกฮูตีหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ฮูตีฮิสบอลเลาะห์
แล้วก็มหาอำนาจอย่างจีนก็เข้ามา
ครับ
แล้ววิกฤตทะเลแดงก็เลยกลายเป็นสถานการณ์บานปลายสะเทือนไปมากมายมหาศาลเหลือที่จะ คือเพื่อเกินการควบคุมนะครับ
ครับ
พูดง่ายๆนะครับครับ
เดี๋ยววันนี้เราคงมาเจาะลึกกันเรื่องทะเลแดงแต่สถานการณ์ทางฝั่งยูเครนเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
ครับครับครับใช่ครับ
เพราะมีการ รบกันอย่างหนักมากอยากให้ท่านรายงานแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบหน่อยครับ
เอาที่ยูเครนก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือยูเครนนี่ตอนนี้ผมว่านะครับสหรัฐเนี่ย คือสหรัฐคือคำว่าใช้คำว่า ชะลอการช่วยเหลือยูเครนลงไป
ถอยแบบนั้นเหรอครับ
ครับ ถอยนิดๆ <laughs> ถอยยังถอยไม่มากนะครับ
อ๋อ ครับผม
เพราะนั้นเนี่ยภาระตอนนี้จึงตกกับที่ประเทศสมาชิกนาโต้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับต้องพูดอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะฝรั่งเศสนี่ผมได้เคยเรียนไปว่าประกาศว่าจะขอส่งทหารไปช่วยยูเครนแล้วก็โดนอีกหลายๆประเทศครับว่าไม่ให้การสนับสนุนแต่ล่าสุดนี่เขาบอกว่าจะส่งไปให้ได้
หมายถึงว่าถ้า ไม่ให้การสนับสนุนฝรั่งเศสหรือทักท้วงฝรั่งเศสถูกไหมครับ
ครับ
เหตุผลทำไมถึงนาโต้ไม่ไปทางเดียวกันไม่สนับสนุนฝรั่งเศสให้ส่งฐานเข้าไปในยูเครน
คือในช่วงแรกเนี่ยบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคือการรบคือต้องเข้าใจอย่างว่า คือสงครามเนี่ยยังไม่ใช่สงครามที่จะรบ กับนาโต้นะฮะเพราะว่ายังสมาชิกของนาโต้ก็ยังไม่ได้โดนโจมตีนะฮะเพราะนั้นก็ การช่วยเหลือยูเครนเนี่ยเป็นเรื่องของแค่ว่าเป็นข้อตกลงแค่ว่าไงทวิภาคีนะครับระหว่างประเทศกันนะครับ
อ๋อ
ที่ฝรั่งเศสก็ให้การช่วยเหลือมากหน่อยแล้วว่าตอนนี้เป็นตัวตั้งตัวตีสำคัญเลยนะครับว่าจะต้องช่วยยูเครนได้นะครับล่าสุดนี่บอกเลยว่าจะไปช่วยผลิตอาวุธโดรนที่ยูเครนเลยจะส่งเจ้าที่ส่งทหารส่ง วิศวะอะไรไปช่วยผลิตให้เลยและจะให้ได้ผลิตให้ได้สัก100,000 หัวรบเพราะว่าเห็นว่าไม่ไหวแล้วแล้วยูเครนกำลังจะถอย
โอ้โห ครับ
ทีนี้ปรากฏว่าก็มีมาอีกนะฮะคือว่า โปแลนด์เหมือนกันนะครับเดิมทีก็บอกว่าจะไม่ส่งทหารไปแล้วฝรั่งเศสบอกว่าจะส่งไปเนี่ยโปแลนด์ก็จะไม่เห็นด้วยคัดค้านนะครับปรากฏว่าล่าสุดนี่โปแลนด์ก็บอกว่าถึงเวลาอาจจะต้องทบทวนบทบาทแล้วก็คืออยากจะให้นาโต้เนี่ยช่วยส่งทหารไปช่วยรบที่ยูเครนด้วยนะครับโปแลนด์ก็อยากจะส่งไปแล้วตอนนี้นะครับคือในสถานการณ์ล่าสุดนะครับ
ก็อย่างนี้แสดงว่านาโต้พร้อมจะเผชิญหน้ากับรัสเซียแล้ว ถูกไหมครับ
คือตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าการรบที่ยูเครนเนี่ยผมว่าคือนาโต้ก็ไม่อยากจะให้ยูเครนเพลี่ยงพล้ำไม่อยากให้ยูเครนแพ้คือไม่อยากให้รัสเซียยึดยูเครนได้นะครับพูดง่ายๆนะครับต้องพูดอย่างนั้นนะครับ
เพ ราะอะไรครับ
เขากลัวกันมากครับอันนี้พูดกันทั้งเป็นเสียงเดียวกันทั้งหมดนะครับ
เพราะอะไรครับ
ก็ถ้ายูเครนรัสเซียยึดยูเครนได้ก็ยุโรปก็ลำบากก็เหมือนกับว่า
รัสเซียไปจ่อคอหอย
คือเราต้องดูในแผนที่นะครับก็เหมือนว่า
เหมือน
รัสเซียก็สามารถที่จะยื่นหอกเดินดาบมาที่ ประเทศยุโรปแทบทั้งหมดเลยนะครับ
และฝรั่งเศสที่
อันนี้คือเป็นสิ่งที่สมาชิกนาโต้กลัวมากนะครับ
ครับและฝรั่งเศสที่ออกตัวอย่างรุนแรงเนี่ยมีผลประโยชน์หรือมี อะไรอยู่ในยูเครนไหมครับ
ผลประโยชน์ก็อาจจะมีบ้างแต่ผมคิดว่าเขาคงจะมองในด้านดุลอำนาจมากกว่านะครับดุลอำนาจแล้วก็ไม่ต้องการที่จะให้รัสเซียเนี่ยขยายอาณาเขตขยายอิทธิพลมากินพื้นที่ของทวีปยุโรปหรือว่ามี ชิดกับประเทศนาโต้นะครับทั้งเยอรมันทั้งฝรั่งเศสทั้งโปแลนด์เนี่ยครับคือไม่ต้องการนะพูดง่ายๆนะครับ
ทีนี้
คือยังอยากจะให้ ยูเครนเนี่ยเป็นแค่เป็นแนวกันชนหรือเป็นรักกันชนอยู่อย่างนั้นนะครับ
ครับ
เข้าใจว่านะครับ
และทีนี้เนี่ยนะฮะ สถานการณ์จริงตอนนี้ต้องถือว่ายูเครนเนี่ยย่ำแย่ใกล้จะเพลี่ยงพล้ำไปยังเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับก็เห็นมีข่าวว่าเกณฑ์นักโทษออกมาเป็นฐานออกสู่แนวหน้าแล้ว
อ๋อใช่ครับใช่ครับคือผมอยากจะเรียนนะครับว่า สงครามที่ยูเครนเนี่ยถ้าจะพูดกันอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ต้องบอกว่ายูเครนเนี่ยเสียเปรียบหลายหลายด้านนะครับ
ครับ
แต่ว่ากำลังใจสู้พูดง่ายๆกำลังใจสู้นะครับ การรบก็กินเวลานานมาแล้วนะครับเรียกว่ากินเวลานานก็ยังเสียเปรียบนะครับรัสเซียก็มีความพร้อมนะครับเตรียมการมาอย่างดีแล้วว่าจะต้องบุกยึดยูเครนหรือว่าดินแดนบางส่วนให้ได้นะครับแต่ยูเครนนี่พอ รัสเซียกรีธาทัพมาก็ต้องเรียกร้องความช่วยเหลือจากนานาชาติตอนนี้ก็มีประมาณ30ประเทศนะครับที่ให้การช่วยเหลือนะครับแล้วก็รัสเซียเองก็ถึงตอนนี้ก็ต้องบอกว่าก็ได้ยึดพื้นที่ที่เขาที่ต้องการนะโดยเฉพาะในแนวของที่เราเรียกว่าดอนบาสนะฮะทั้งแคว้นโยเนตแคว้น ลูฮันพวกนี้นะครับแล้วก็อาจจะ เลยมาถึงเมืองที่เรียกว่าซาโปริเซียแล้วก็จัดลงประชามติไปแล้วนะครับจัดลงประชามติไปแล้วแล้วก็ซึ่งรัสเซียซึ่ง
ครับ
ยูเครนก็ส่งทหารไปยึดซึ่งเราก็มีเป็นข่าวเกี่ยวกับการมากรณีที่ยึดเมืองอัฟดิฟกานั่นนะครับ
ครับ
เพราะนั้นตอนนี้เท่ากับว่ายูเครนเนี่ยได้เสียพื้นที่ไปบางส่วนแล้วเนี่ยประมาณ1 ใน 4นะครับจากพื้นที่ทั้งหมด600,000 กว่าตารางกิโลเมตรก็โดนไปแล้วก็ประมาณสักโดนรัสเซียเที่ยวว่าจะยึดเด็ดขาดเนี่ยประมาณสัก100,000 ตารางกิโลเมตร
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องไม่ลืมนะครับว่ารัสเซียยูเครนเนี่ยมีประชากรเนี่ย40 กว่าล้านคน แล้วก็ประมาณ 6-7 ล้านคนเนี่ยเขาเรียกว่าหนีภัยสงครามไปสู่ยังที่ต่างๆก็กระจายไปของประเทศต่างๆก็พอสมควรนะครับพลเรือนก็สูญเสียมาทั้งทหารพลเรือนสูญเสียเนี่ยเกินล้านคนนะครับเกินล้านคนแต่ว่าการตัวเลขเนี่ยก็คือก็ไม่มีใครบอกแต่ว่าก็รู้ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ยูเครนตกในฐานะลำบากนะครับโลกสาธารณูปโภคก็พูดง่ายว่าก็ยังใช้ได้สักประมาณไม่ถึง 50% นะครับ
ครับ
ถ้าจะเยียวยาเนี่ยก็ต้องพูดง่ายๆต้องใช้เวลาถึง30 ปีนะครับก็มีการดำเนินกันมาแล้วนะครับ
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นที่มาของข่าวที่ว่าการจะต้องเกณฑ์นักโทษอะไรต่างๆก็คือจะพูดยังไงดีครับใจสู้ทุกอย่างนะครับใจสู้นะครับใจสู้นะครับแต่ว่าทุกอย่างก็แค่ว่าเสียเปรียบนะครับ
แต่ก็ถือว่า อยู่ในภาวะเพลี่ยงพล้ำอ่ะในขณะที่เอาละสหรัฐถอยไปหน่อยนะกลุ่มนาโต้ดาหน้าออกมาเองแล้วทางฝั่งรัสเซียล่ะครับตอนนี้เนี่ยเตรียมการสำหรับศึกในยูเครนอย่างไรครับ
ครับเป็นมากๆครับครับ
ล่าสุด
รัสเซียตอนนี้ก็ถือว่าได้เปรียบนะครับแต่ก็โยนหินถามทางนะหินถามทางว่าอ้าว
ยังไงครับ
พร้อมมาเจรจานะยุติสงครามที่ยูเครนนะแต่มีข้อแม้ว่านาโต้สหรัฐต้องถอนทหารหรือลดการช่วยเหลือยูเครนทั้งหมดนะก็พูดอย่างนี้นะแล้วที่รัสเซียตอนนี้ก็กำลังจะมีการเปลี่ยนผู้นำคือเลือกตั้งผู้นำก็ท่านคนเดิมนะครับท่านวลาดิเมียร์ปูตินก็คงจะได้รับเลือกตั้งเช่นเดิมนะครับ
โอ้เขาทำโพล ท่วมท้นเลยครับไม่มีทางที่จะเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นแล้ว
คงไม่มีคู่แข่งแล้วครับไม่มีคู่แข่งแล้วครับก็จะมีกำลังก่อกวนนิดหน่อยนะครับ
ครับผม ครับ
ครับครับ
ทีนี้ สถานการณ์ต่อมาเนี่ยนะครับจากสิ่งที่ ท่านได้รายงานเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับว่า รัสเซียได้เตรียม ขีปนาวุธ ติด ระเบิดนิวเคลียร์เรียกว่าจำกัดพื้นที่นะครับนั่นหมายความว่าเตรียมหน้าแล้ว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับก็มีข่าวว่าสหรัฐเนี่ยนะครับ ได้เอานิวเคลียร์ขนาดเล็กเนี่ยติดเครื่องบิน F35 ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดของสหรัฐเนี่ย ไอ้แบบนี้เนี่ย
ครับครับใช่ครับใช่ครับ
มันส่งสัญญาณหรือมันส่อ ไปในทางที่จะเกิดการเผชิญหน้าที่รุนแรงหรืออาจจะใช้สงครามนิวเคลียร์ไหมครับในความเห็นของท่าน
ถ้าจะถามว่าเผชิญหน้ารุนแรงไหมก็ต้องตอบว่าตอนนี้รุนแรงจนไม่มี <laughs> อะไรจะรุนแรงแล้วนะครับ ถึงดีกรีที่เราอาจจะต้องขั้นถ้าเป็นนักเมืองก็ต้องน็อกกันละครับพูดง่ายๆครับ คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ารัสเซียเนี่ยมีความก้าวหน้าในด้านของอาวุธนิวเคลียร์นี่ล้ำหน้ากว่าอเมริกาอันนี้ต้องยอมรับกันนะครับ แล้วก็นิวเคลียร์จิ๋วเนี่ยถือว่าเป็นอาวุธที่รัสเซียก็มีความภาคภูมิใจแล้วก็สามารถที่จะยิงเจาะจงแรงต่างได้สหรัฐก็ยังปวดหัวอยู่เหมือนกันจนกระทั่งว่าล่าสุดนี่นะครับก็มีการเปิดเผยมานะครับแต่ไม่ทราบว่าใครเป็นคนเปิดเผยแต่ว่าเชื่อว่าจะมาจากชาติตะวันตกนะครับบอกว่าเครื่องบิน F-15 ซึ่งเป็นเครื่องบินล่องหนนะครับเป็นที่ทันสมัยที่สุดของโลกนะครับเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งสหรัฐก็ได้แบบมาจากอาจจะเป็นที่ <laughs> ให้ผมเดานะครับก็ได้แบบมาจากไอ้ยานอวกาศจากมนุษย์ต่างดาวหรืออะไรต่างๆอาจจะเป็นนิยายอย่างนี้ครับก็มาออกแบบเป็นเครื่องบินชนิดนี้นะครับล่องหนแล้วก็มีความเร็วมากนะครับสามารถที่จะหลบเลี่ยงระบบเรดาร์ต่างๆนะครับบินทั้งระยะสูงระยะต่ำได้มากมายนะครับเครื่องบิน F-35 รุ่นแรกเนี่ยนะครับรุ่น A เนี่ยนะครับสามารถที่จะก็มีการพบหรือว่ามีการพบเทคนิคนะครับคือว่าพยายามหาเทคนิคจนกระทั่งทราบว่าเครื่องบินรุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะรองรับระเบิดนิวเคลียร์นะครับขนาดย่อมๆนะครับ
ครับ
ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะดำเนินการแล้วก็ออกข่าวนะครับเพื่อข่มผมว่าเป็นการข่มรัสเซียในด้านนิวเคลียร์จิ๋วทีนี้ว่าถ้าพูดถึงถ้าทำสำเร็จหรือว่าทดลองได้นี่ก็ผมว่าประสิทธิภาพก็น่าวิตกนะครับ ข้อดีคือว่าในเมื่อติดเครื่องบิน F-35 ได้นี่นะครับก็สามารถที่นำนิวเคลียร์นี่ไปโจมตียังจุดต่างๆตามเมืองต่างๆได้ ได้มากที่ว่าที่ขีปนาวุธทั้งลูกยาวลูกสั้นไปไม่ถึงอันนี้เป็นประการที่หนึ่ง
ครับ
ประการที่สองคือว่าเครื่องบิน F35 รุ่นนี้เนี่ยกระจายอยู่หลายประเทศทั่วโลกนะครับที่เอเชียก็มีอย่างเช่นที่ญี่ปุ่นก็มีที่เกาหลีใต้ก็มีนะอังกฤษก็มีนะครับ
โอ้ ครับ
เบลเยียมหรือเนเธอร์แลนด์อะไรต่างๆก็จะมีสิงคโปร์นี่ยังไม่แน่ใจนะครับ
ไทยพยายามจะซื้อแต่เขาไม่ขายให้
แต่ว่าถ้าหากว่าจะรบกันจริงๆเรื่องต่างๆนี่ถึงจะล่องหนยังไงก็ตามนะครับผมว่าฝ่ายรัสเซียก็สอยได้นะครับสอยได้
ครับ
สอยได้หลบได้มาก็สอยได้แต่ถ้าพูดถึงการรบถ้าพูดถึงในเรื่องของยุทธวิธีจะต่อสู้กันนี่ผมว่าตอนนี้ก็พอฟัดพอเหวี่ยงนะครับอันนี้ต้องพูดอย่างชาวบ้านนะครับ
สูสีสูสีกัน
ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่ก็อาจจะทำให้เกิดการยับยั้งชั่งใจมากขึ้น
โอ้แน่นอนครับแน่นอนนะครับแน่นอนนะครับ
คุณก็มีผมก็มีนะครับ F35 เนี่ย นะครับในฐานะท่านเป็นฐานอากาศเนี่ย ทำไมอ่ะเนี่ยผม ต่อกลับมาที่ เมืองไทยหน่อยทำไมเราขอซื้อทำไมสหรัฐถึงไม่ขายฮะ
อันนี้ผมก็คือผมก็อยู่ไม่ได้อยู่ในวงการจัดอะไรต่างๆนะครับผมก็ไม่ทราบนะครับไม่ทราบได้นะครับแต่ว่าคือก็ไม่อันนี้ไม่ขอตอบดีกว่าคือรู้ไม่จริงนะครับ
ท่านได้วิเคราะห์ไหม อ๋อ
แต่ยังไงก็ตามผมคิดว่าถ้าซื้อเนี่ยก็ต้องใช้เวลานานนะครับหลายปี
แต่สหรัฐไม่ขาย
เพราะรู้ตัวคนจองกัน หลายประเทศโดยเฉพาะฝ่ายสั่งของอเมริกาจองกันนะครับ
ครับ
แล้วไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆนะครับไม่ได้ง่ายๆนะครับ
ครับ เมื่อกี้เนี่ยท่านพูดมานิดนะฮะ ท่านบอกว่าอาจจะเป็นนิยายแต่เหมือนว่าไอ้ F35 เนี่ยนะ สหรัฐเนี่ยไปเอาเทคโนโลยีของ UFO มาซึ่งมีข่าวมาตลอดเวลาว่า สหรัฐเนี่ยนะครับ ได้เรียกว่าจับมนุษย์ต่างดาวหรือมียานอวกาศอยู่แล้วปิดเป็นความลับแล้วก็ไปคัดลอกเทคโนโลยีไอ้นี่ในสารคดีใน Netflix อะไรผมก็ดูมาเยอะนะ มันก็ไม่น่าจะเป็นนิยายนะมันก็มีมูลความจริงนะครับท่าน
ผมว่านะคือถ้ารูปแบบมันก็อาจจะมีบ้างนะครับรูปแบบที่เราเห็นกันนะครับตามที่ตามสารคดีตามแรงต่างก็อาจจะมีอย่างนั้นนะครับแต่ว่า ส่วนเทคโนโลยีแรงต่างอันนี้ก็ผมก็ไม่สามารถแต่ว่า คือเครื่องบินเนี่ยก็พยายามที่จะคิดกันแต่ละแบบให้มีความเร็ว เร็วมากแล้วต่อมาก็หลบเลี่ยงได้นี่นะครับแล้วก็ป้องกันการโจมตีจากอาวุธต่างๆได้นี่อันนี้คือเป็นสิ่งเป็นหัวใจสำคัญนะครับแล้วก็บินขึ้นบินลงได้หลายๆมิตินะครับอันนี้ก็
บินขึ้นบินลงหมายความว่าบินแนวตั้งขึ้นลงแนวตั้งได้ขึ้น
พยายามพัฒนากันอย่าง เต็มที่นะฮะแบบนั้นนะครับเครื่องบินรบของสมัยนี้นะครับ
หมายถึงว่าขึ้นลงแนวตั้งได้ถูกไหมครับมันจะสะดวกมากยิ่งขึ้น
ครับครับใช่ครับ
อ่ะ
ก็พยายามสู้กันอย่างเต็มที่นะครับ ช่วงนี้นะครับ
ครับผม ครับผมทีนี้เรากลับมาที่ทะเลแดง
ครับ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 
ซึ่งก็ต้องถือว่า โอ้โหรุนแรงมากนะถล่มกันไม่หยุดนะ สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
คือผมอยากจะเรียนคุณสนธิญาหน่อยนะครับว่าทะเลแดงตอนนี้เนี่ยเป็นสงครามแล้วนะครับ
ครับ
คือผมไม่ได้พูดเวอร์ไปหรือไม่ได้พูดว่าจะละเลงสีตีไข่แล้วว่าเป็นสงครามแล้วอันนี้ไม่ใช่นะครับ เราดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในขณะนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับนักรบฮูตีเนี่ยประกาศแล้วนะครับว่าถึงแม้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลถือศีลอดก็ตามนี่ ก็จะต้องรบกับสหรัฐรบกับสหรัฐเลยนะครับไม่ใช่รบกับแล้วก็รบกับชาติสมาชิกของนาโต้ที่ส่งกองเรือเข้ามาไม่กลัวด้วยนะครับบอกว่าไม่กลัวด้วย ถามว่าทำไมถึงไม่กลัวครับ คืออันดับแรกเลยนะครับว่านักรบฮูตีเนี่ยส่งโดรนทั้งขีปนาวุธนะครับโจมตีเรือรบของสหรัฐโจมตีเรือรบขอย้ำมาโจมตีเรือรบนะครับ
ไม่ใช่เรือสินค้า
แล้วก็โจมตีเรือสินค้าด้วยนะครับ
ไม่ใช่เรือสินค้าอย่างเดียวแบบเดิมแล้วตอนนี้
ใช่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 แล้วครับ
เอาเรือรบเลยครับ
ใช่ครับแล้วที่หนักกว่านั้นก็คือว่าเรือของชาติพันธมิตรของจากกลุ่มนาโต้หรือที่ชื่อว่าจะไปคุ้มครองเรือสินค้านี่ก็ถูกโจมตีด้วยนะครับ
เรือร
มีความเสียหายด้วย
บนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เรือรบ ของกลุ่มนาโต้ที่ส่งเข้าไปก็ถูกโจมตีเสียหายด้วย
โจมตีเสียหายด้วยแล้วก็ คือที่เป็นข่าวฮือฮากันก็คือว่า อันนี้นักรบปูตินประกาศเองเลยนะครับว่าส่งโดรนไปประมาณเกือบ40 ลำนะครับโดรนสกัดทั้ง15 ลำ แล้วก็ถามว่าแล้วอีก22 ลำจะหายไปไหนใช่ไหมครับ
ครับ
แต่สิ่งที่ผมบอกว่าเป็นสงครามก็คืออย่างนี้นะครับคุณสนธิญาณครับ
ครับผม
คือเวลาที่นักรบปูตีเขายิงโดรนมาเนี่ยหรือยิงขีปนาวุธมาเนี่ยนะครับ ระบบป้องกันของเรือรบนี่จะมีไม่เท่ากันนะครับ คือของสหรัฐเนี่ยอาจจะมีระบบการป้องกันที่ว่าโอเครัดกุมกว่ามีการป้องกันระดับ1 2 3อะไรอย่างเงี้ยนะจนกระทั่งถึงขั้นจะต้องใช้ปืนประจำเรือขนาด 30-40 มิลลิเมตรหรือมากกว่านี้ได้นะครับสู้ได้นะครับ ถ้าเพราะอย่างนี้ก็คือว่าโดรนหรือว่าโดรนจรวดนี่เพื่อว่าถูกเรือรบนะครับ แต่ว่าของชาติพันธมิตรหลายๆประเทศนี่นะครับส่งมาจริงนะครับปรากฏว่าอาวุธที่ว่าป้องกันโดรนนี่ยังไม่ดีพอนะครับ
ไม่ทันสมัยเท่าสหรัฐ
ใช่ครับปรากฏว่าต้องใช้อะไรท่านคุณสัญญาทราบไหมครับ
ครับ
ต้องใช้ขีปนาวุธประจำเรือเนี่ยเข้าไปยิงตอบโต้นะครับ
โอ้ต้นทุน
ทีนี้ปรากฏว่าขีปนาวุธที่ยิงประจำเรือเนี่ยแต่ละเรือเนี่ยก็จะไม่เท่ากันอาจจะไปสัก10 ลูก20 ลูก30 ลูก50 ลูกพอยิงไปหมดนี่นะครับต้องไปติดตั้งใหม่นะครับติดตั้งใหม่ใช้เวลานานนะครับเป็นเดือนนะครับนี่คือปัญหาสำคัญเพราะนักฝรั่งเศสนี่นะครับซึ่งส่งเรือรบมาด้วยครับก็เลยต้องส่งฝูงบินมาที่ทะเลแดงแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
แปลว่าไงครับ
เพราะฉะนั้นจับตาต่อไปเลยว่าจะมีการโจมตีภาคพื้นดินหรือไม่เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่านี่ตอนนี้หน้าวันนี้คือว่าอยู่ในขั้นภาวะสงครามแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้พูดเพ้อเจ้อไปนะครับ
ก็สหรัฐเคยโจมตีภาคพื้นดินไปที่เยเมนแล้วนี่ครับ
ครับโจมตีแล้วนะครับแต่ว่าต่อไปถ้าเจออย่างนี้ก็คือว่าจะโจมตีหนักนะครับ
โดยฝรั่งเศสจะมาผสมโรงด้วย
ฝรั่งเศสมาแล้วส่งเครื่องบินมาแล้วนะครับส่งเครื่องบินมาแล้วนะครับฝูงบินไม่นานบินมาแล้วที่ทะเลแดงแล้วนะครับ
แล้วฮูตีว่าไงบ้างครับเยเมนว่าไงบ้างครับ
ก็ต้องสู้ต่อไปเลยครับคือผมมองเลยนะครับว่าถ้าถึงขั้นนี้นะครับต่อไปนี่นะครับทางรอดของนักรบฮูตีจะสู้ได้คือว่าต้องระดมฝูงโดรนทั้งหมดนี่นะหรือฝูงจรวดนะครับ ถล่มกองเรือรบครับจึงจะสู้ได้นะครับอันนี้ต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับ
ก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านเท่านั้นเราต้องพูดกันให้ชัดเจนเลย
คือแล้วอิหร่านรัสเซียจีนก็จะประกาศจะซ้อมเรือรบรัสเซียก็บอกว่าเดี๋ยวจะรีบส่งเรือรบมาที่เนี่ยครับที่ย่านตะวันออกกลางเนี่ยนะครับ
สถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
จีนกับอิหร่านได้ซ้อมรบไปแล้ว
ครับครับใช่ครับ
นะครับตอนนี้รัสเซียจะส่งเรือรบมาเพื่อร่วมซ้อมรบด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
แต่สาระสำคัญเนี่ยที่ท่านพูดเมื่อสักครู่เนี่ยฮูตีจะต้องมีโดรน ในการที่จะไปถล่มเรือรบของนาโต้และชาติพันธมิตรของสหรัฐเนี่ย ซึ่งโดรนเนี่ยหลักมันก็คือต้องถือว่าอิหร่านเป็น เจ้ายุทธจักรตอนนี้ในการผลิตโดรนก็แสดงว่าโดรนต้องมาจากอิหร่าน
คือ ตอนนี้ต้องจับตาจุดนี้นะครับสำคัญผมว่าจะหนักกว่าที่ฉนวนกาซานะครับ
ที่นี่นะ
จะหนักกว่าจะรบกันเพราะเรือรบเยอะนะครับเรือรบมากนะครับ
อ๋อ ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ลำครับ ในทะเลแดงเนี่ยที่เผชิญหน้ากันอยู่ของฝั่งนาโต้ทางของฝั่งยุโรปที่เข้ามาเนี่ย
คือจำนวนก็เกิน20ลำนะครับ
โอ้โห
เรือรบเกินเรือรบมากนะครับ
หนักหน่วง
ก็หมุนเวียนหมุนเปลี่ยนไปหมุนเวียนมานะครับ
แต่ก็เสียเปรียบทางฝั่งฮูตีอยู่ดีโดนไม่กี่บาทอ่ะขีปนาวุธลูกหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
ขีปนาวุธบางที ลูกนี่เนี่ยบางทีเกือบ100 ล้านนะครับ
ครับ
เดี๋ยวโดนราคา700,000อย่างเงี้ยครับจะทำไงดีล่ะครับ
นั่นแหละครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สถานการณ์ สงครามในสัปดาห์นี้เนี่ย นะครับจะต้องดูแล้วก็จับจ้องไปที่ทะเลแดง ต้องถือว่า เป็นหลักแล้วนะครับ
ครับครับครับ
ส่วนที่ยูเครนเนี่ยนะครับก็ ถือว่ามันเพิ่มขีดความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆโดยข้อสรุปของท่านเนี่ยต้องถือว่าสถานการณ์สงคราม ตอนนี้เนี่ยนะครับขยายรุนแรงขึ้นอย่างนี้ถูกไหมครับ
โอ้ใช่ครับใช่ครับตะวันออกกลางตอนนี้ทุกจุดนี่รู้สึกว่ารบหนักนะครับรบหนักครับ
ประเทศไทยเราอ่ะทุก สัปดาห์ครับ
คือ
แถมท้ายเราจะต้อง ช่วยกันออกความเห็นว่าประเทศไทยต้องทำอะไร
ทบทวนครั้งที่แล้วก่อนนะครับ
ครับผม
ที่ผมได้เสนอว่าเราสามารถจะเนรมิตกองทัพได้ ของเราให้มีประสิทธิภาพมีความพร้อมรบมากกว่านี้นะครับมีความอุ่นใจมากกว่านี้ได้เนี่ย
ครับ
โดยการผลิตโดรนให้มากนะครับแล้วก็ขีปนาวุธให้มากเพราะเราก็มีหน่วยงานสำคัญคือสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศซึ่งเราทำได้อันนี้ผมจะไม่พูดซ้ำ
ครับผมก็อยากจะเรียนทางท่านสนธิญาก่อนนะครับว่าสถานการณ์ของโลกตอนนี้นะครับการรบทั้งที่ยูเครนก็ดีที่ตะวันออกกลางก็ดีเนี่ยมีความรุนแรงขึ้นตามลำดับนะครับ นี่เรายังไม่กล่าวถึงการรบที่ระหว่างชายแดน ของอิสราเอลกับเลบานอนนะครับซึ่งกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เนี่ยก็กำลังโจมตีกันอย่างหนักขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยครับข่าวก็มาอีกว่ายูเครนเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเพลี่ยงพล้ำก็จริงนะครับแต่ว่า ก็พยายามจะหาวิธีดึงให้สหรัฐมาช่วยให้ได้ล่าสุดก็ได้ข่าวว่ามีการใช้โดรนเนี่ยจำนวนมากนะครับพยายามจะยิงเข้าไปในเขตของประเทศรัสเซียแล้วก็จะทะลุทะลวงเข้าไป ถล่มโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซึ่งใหญ่ที่สุดของโลกซึ่งถ้าเป็นจริงเนี่ยผมว่าปูตินก็ต้องไม่พอใจเพราะฉะนั้นเราจะประมาทสถานการณ์เหล่านี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าสงครามทั้งที่ยูเครนและตะวันออกกลางก็มีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
วันนี้ผมจะมา อยากจะนำเรียนกับคุณสนธิญาซึ่งก็เคยเรียนไปบ้างแล้วก่อนหน้านี้นะครับคือเราจะสังเกตได้ว่าตอนนี้นี่นะครับทองคำเนี่ยครับราคาเพิ่มมากขึ้นนะครับมูลค่ามากขึ้นนะครับผมได้นำเรียนตั้งแต่เริ่มสงครามที่ยูเครนแล้วนะครับว่า
ครับ
ทองคำประเทศไทยเนี่ยหรือว่าทั่วโลกเนี่ยบาทเนี่ยต้องเกิน 60,000 บาทประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ตอนนี้จะใกล้ 40,000 แล้วนะครับ
ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้คือทุกท่านที่สนใจนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับถามว่าทำไมผมถึงบอกว่าราคาอาจจะถึง 60,000 บาทเนี่ย ในเมื่อ 40,000 ถึง 50,000 ก็คงจะไม่ไกลแต่ว่า 60,000 บาทก็อาจจะเป็นจุดอิ่มตัวของราคาทองคำอันนี้ผมคาดการณ์ว่านะครับ
ครับผม
ทีนี้ หลายๆท่านนะครับก็อาจจะสงสัยว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับผมก็ถ้า บ้านเมืองหรือว่าสถานการณ์โลกวิกฤตก่อนนี้เนี่ยก็ต้องด้านอาหารนะครับก็
ครับ
ง่ายๆนะครับผมบอกว่าผมอยากจะอาจหลายท่านอาจจะมองข้ามไปนะครับคือการปลูกมะละกอนะครับ
ครับ
มะละกอเนี่ยนะครับสามารถที่จะเป็นพืชที่ให้ผลได้เร็วนะครับไม่นานแล้วก็สามารถที่จะแค่ว่าเป็นทดแทนอาหารต่างๆได้ถ้าเกิดวิกฤตขึ้นมาเนี่ยนะครับและถ้าเกิดทั่วโลกขาดแคลนเราสามารถจะส่งไปขายที่ค้าต่างประเทศได้นะครับ
ครับผม
อันนี้ก็ขอพูดเรื่องเบาๆก่อนนะครับ
ครับผมต้องเรียนย้ำท่านผู้ชมนะครับ ห้ามอมยิ้มนะครับ ในความคิดของท่านนาวากาศเอกสำริดเรื่องปลูกมะละกอ ผมโตไม่ทันสงครามโลกครั้งที่สองอย่างแน่นอน แต่ ยายนะครับยายผมเล่าให้ฟังถึงความทุกข์ยากลำบากขาดแคลนเนี่ย เวลามัน เกิดสงครามจริงเนี่ยครับโอ้โหมันลำบากจริง เพราะอะไรครับเพราะแหล่งอาหารถูกทำลายการขนส่งถูกตัดขาดการสื่อสารมัน ลำบากไปหมดเพราะอาหารจึงกลายเป็นเรื่องจำเป็นนะครับยารักษาโรคจึงเป็นเรื่องจำเป็นเพราะนั้นอันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆในการที่ต้องเตรียมการแล้วก็ ผมว่าน่าสนใจในเรื่องการปลูกมะละกอส่วนเรื่องทองเนี่ยนะครับ ก็เรียนท่านแบบนี้ครับท่านครับ นายกสมาคมผู้ค้าทองยืนยันว่าทองเนี่ยน่าไปถึง 40,000 แน่และผมเนี่ยนะครับ ทุกครั้งนะครับในการที่ไปบรรยายเกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์ต่างประเทศผมก็เรียนย้ำ ว่าจะต้องเก็บทองไว้เพราะมันไม่ได้มาจากปัจจัยของสงครามเพียงอย่างเดียวมันมาจาก สงครามทางเศรษฐกิจระหว่างกลุ่มบริกคือรัสเซียจีนอินเดียเนี่ยครับกับสหรัฐที่ต่อสู้กันแล้วทางฝากฝั่งนี้ต้องการทำลายดอลลาร์ ซึ่งสหรัฐใช้เป็นเครื่องมือในการคุกคามประเทศอื่นทางเศรษฐกิจมาทั่วโลกเนี่ยนะครับ วิธีการทำลาย ก็คือการขาย ดอลลาร์ซึ่งในยุคสมัยหนึ่งจะต้องเก็บไว้เพราะเป็นเงินทุนสำรอง ขายดอลลาร์ไปแต่ประเทศต้องมีทุนสำรองเขาก็ไปซื้อทองตอนนี้จีนเร่งซื้อทองเต็มที่เนี่ยถึงทำให้ราคาทองมันพุ่งสูงขึ้นมามาก นะครับ สัปดาห์นี้ก็ต้องขอบพระคุณ ท่านนาวากาศเอกสำริดมากนะครับที่
ครับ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 
มารายงานความคืบหน้านะครับ
ครับ
สถานการณ์ให้เราได้รับทราบนะครับขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีแล้วก็ลาท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ก็ครับเดี๋ยว ขอเรียกคุณสนธิญาหน่อยนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะ สรุปเรื่องสำคัญใกล้ตัวใกล้ประเทศเราให้ทราบนะครับ
ครับผม
วันนี้ยังไม่พูดเพราะว่าเดี๋ยวจะหนักสมองนะครับวันนี้เอาแค่เบาๆก่อนนะครับ
ครับผม
ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ลาท่านผู้ชมอีกครั้งครับสวัสดีครับ